พอมาทำงานสแตมป์เนี่ยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่า เออเราเราก็พอทำได้นะไม่ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเก่งหรืออะไรนะแต่รู้สึกว่าเออเราก็พอทำได้นะสิ่งที่เราเรียนรู้มาในการทำงาน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเออมันมันสามารถปรับใช้ได้เยอะมากจริงๆครับผม
ส่วนมากอ่ะมันจะเป็นหัวข้อ มีหัวข้อมาก่อนว่า ปีนี้จะทำอะไรอย่างชุดประจำก็ สื่อแห่งความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ รายการ Artshows by KURplus วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ตราไปรษณียากรสามเสนในค่ะ เราจะพาท่านผู้ชมไปร่วมพูดคุยและทำความรู้จักกับนักออกแบบแสตมป์คุณเอื้อมพร ศุภฤกษ์ชัย และคุณปฏิพล ซอกิ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยและทำความรู้จักกับพวกพี่ๆเขากันเลยค่ะ ตามมาเลย พี่ได้สวัสดีค่ะ ค่ะและตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้องแสดงพิพิธภัณฑ์ไปรษณีย์ไทยสามเสนในกับพี่เอื้อมพร ศุภฤกษ์ชัย แล้วก็พี่ปฏิพล ซอกิ่งแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวหนูขออนุญาตเรียกว่าพี่ฟางกับพี่อาร์ตนะคะ
ครับผม
ก่อนอื่นหนูอยากทราบก่อนค่ะว่าพวกพี่สองคนมี ความชอบหรือว่ามีที่มาในการทำงานตรงนี้ยังไงบ้าง
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเล่าก่อนนะกันนะครับเอ่อพี่ก็เป็นเด็กคนหนึ่งครับที่เติบโตมากับงานศิลปะยุค เก้าสิบ นะครับที่เด่นๆก็จะเป็นงานการ์ตูนยุค เก้าสิบ นะครับก็จะเป็นคนที่ชอบอ่านการ์ตูนมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็สนใจในเรื่องของภาพวาดนะครับก็เลยลองหัดวาดการ์ตูนมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย ครับแล้วก็ได้มาศึกษาที่จันทร์เกษมนะครับมหาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะครับในสาขาวิชาออกแบบประยุกต์ศิลป์
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็ได้มาทำงานที่ไปรษณีย์ไทยตอนนั้นประมาณช่วงอายุยี่สิบสองแต่ว่าเราไม่ได้ไปทำงานเกี่ยวกับด้านศิลปะเลยเรามาทำงานเกี่ยวกับเรื่องการออกแบบเฟอร์นิเจอร์ออกแบบอุตสาหงานอุตสาหกรรมอะไรเงี้ยครับแล้วก็ออกแบบบรรจุภัณฑ์ แล้วก็ได้มา ทำงานแรกใน ในในเชิงของศิลปกรรมจริงก็น่าจะเป็นตอนที่มาอยู่ ฝ่ายตลาดการเงินและค้าปลีกครับตอนนั้นออกแบบสินค้าที่ระลึกต่างๆนะครับแล้วก็มีงานออกแบบสิ่งพิมพ์เพื่อใช้ประกอบการขายหลายๆอย่างด้วยนะครับผม แล้วก็เพิ่งมาได้ทำสแตมป์จริงๆอ่ะประมาณ น่าจะประมาณเกือบเกือบห้าปีแล้วมั้งครับครับประมาณห้าปีซึ่งมันก็เป็นงานที่เรา เขาเรียกว่าอะไรเราค่อนข้างจะ ประทับใจตั้งแต่ตอนสมัยเรียนแล้วเพราะมันมีอยู่วิชาหนึ่งที่ให้ออกแบบสแตมป์ตอนนั้นจำได้ว่าใช้สแตมป์ในชุดของผ้าไทย เป็นแบบนะครับก็ก็ลองทำดูก็รู้สึกว่ามันเป็นงานที่ค่อนข้างยากแล้วก็เป็นงานที่ค่อนข้างละเอียด ตอนที่มาทำไปรษณีย์ก็รู้สึกว่านักออกแบบสแตมป์ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เก่งมากๆชื่นชมครับชื่นชมก็ก็เลยรู้สึกว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะได้ทำตรงนั้นบ้างตอนนี้ก็ได้มาลองทำแล้วครับก็ยากดีครับผมก็จะพยายามต่อไปครับ
แล้วของพี่ฟางนะคะ
อันเดี๋ยวน้องพี่ฟัง
ของพี่ พี่ชอบวาดรูปแต่เด็กเหมือนกันเพราะว่าเป็นคนที่ไม่เก่งแบบวิชาการเลย
ค่ะ อืม
แล้วก็จะแต่จะชอบแบบอ่านการ์ตูนอ่านการ์ตูนเหมือนกัน สมัยก่อนต้องการ์ตูนตาหวาน
อืม
อ่าใช่ใช่ แล้วก็ต่อมาก็ดูการ์ตูนแล้วก็ดูว่าเอ๊ะลายเส้นนี้อะไรน่ารักดีก็ชอบวาดเล่นนี่แหละแล้วก็ต่อมาก็ อืม ก็เรียนปวช
ค่ะ
ก็ที่อาชีวะเชียงรายค่ะอันนั้นก็ไปทางออกแบบเหมือนกัน ออกแบบก็ทั่วไป
อืม
แล้วก็ปริญญาตรีก็ได้มาเรียนที่ เพาะช่าง อ่าออกแบบนิเทศศิลป์แล้วก็ตรงมา เข้ามาทำงาน ที่ไปรษณีย์ได้ก็เพราะว่าตอน ตอนที่ทำงานจบอะค่ะ
ค่ะ
ได้มาขอแบบ คำแนะนำทางนี้แล้วก็
อืม
จากพี่ที่ตาไปเพราะว่าเราเราชอบวาดอยู่แล้วเนาะแล้วว่าเอ๊ะภาพวาดนี่ทำอะไรได้มั่ง แล้วก็ ก็เลยเหมือนมาแนะนำตัวกับพี่ๆแล้วก็เริ่มรู้ข่าวจาก ข้างในแล้วก็เริ่ม ได้ สอบเข้ามาแล้วก็มาทำงานที่นี่เลยที่แรก
อันนี้ก็คือเวลาจะมาทำงานที่นี่คือต้องสอบเข้าด้วยเหรอคะ
ยาวมาเลย สอบเข้าค่ะ
ใช่ครับต้องสอบเข้าด้วย
จบแล้วก็ เขามีรองรับค่ะ
สอบเข้านี่คือยังไงข้อสอบเป็นยังไงบ้างคะ
ข้อสอบ
เอาประสบการณ์พี่ก่อนแล้วกันเนาะ
อืม
อ่าประสบการณ์พี่ก็มันก็จะเริ่มจาก ภาคตอนเช้าก็จะเป็นข้อเขียน
อ๋อ
อ่าเป็นข้อเขียนนะครับความรู้ทั่วไปและส่วนตอนบ่ายเนี่ยก็จะเป็นทดสอบทดสอบทักษะในเรื่องของอ่าให้เข้ากับงานตำแหน่งงาน
ความรู้ทั่วไป
อืม
อ่าอ่าฮะ
ตำแหน่งงานที่เปิดรับตอนนั้นพี่เข้ามาทำ
อ่าใช่ครับ ตอนนั้นตอนนั้นฟังเป็นอะไรนะตอนนั้นทักตอนนั้นที่สอบทักษะเป็นไงนะ
อ๋อหนูทำพวกภาพประกอบพวกพวกแบบในคอมในอะไรอย่างนี้เลย
อ่า ส่วนของพี่นี่พี่มาตอนนั้นที่ทำตอนข้อสอบตอนบ่ายที่เป็นทดสอบทักษะเนี่ยจะเป็นงานออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์
อืม
อ่างานงานงานออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์เลยแต่ตอนนั้นจะเป็นโปสเตอร์กับแผ่นพับมากกว่าครับผมประมาณนั้น
อ่าอารมณ์เดียวกัน
วันนี้หลังเรียนจบนี่พี่อาร์ตทำอะไรมาก่อน
อ่าถ้าหลังถ้าเอาเอาหลังเรียนจบเลยใช่ไหมครับถ้าหลังเรียนจบก็มาทำงานที่นี่เป็นที่แรกแล้วก็ยังอยู่ในปัจจุบันอยู่เลยแต่ว่าตอนมาทำงานที่นี่ที่แรกอะครับก็เราไม่ได้ทำในสายงานอ่าออกแบบสแตมป์อย่างนี้นะเราก็มาออกแบบในเรื่องของ ชิ้นงานอุตสาหกรรมซะมากกว่าเช่นครุภัณฑ์ที่อยู่ในที่ทำการไปรษณีย์นะครับที่อยู่ในห้องคัดแยกอะไรพวกนี้เราก็จะทั้งออกแบบเขียนแบบนะครับผมแล้วก็ทำในเรื่องของบรรจุภัณฑ์นะครับในเรื่องของกล่องซองที่ใช้ในกิจการไปรษณีย์ทั้งหมดเลย ตั้งแต่ตอนนู้นจนถึงปัจจุบันก็ยังทำอยู่นะครับแล้วก็ พอบรรจุพอบรรจุจากตำแหน่งลูกจ้างเนี่ยที่พี่สอบเข้าได้ก็จะมาทำในเรื่องของออกแบบ สินค้าที่ระลึกอันนี้จะเป็น product ละจะเป็นงาน product ละอ่าครับผมแล้วก็จะมีงานสิ่งพิมพ์ประปรายเช่น สื่อประกอบการขายใช่ไหมครับสื่อการตลาดอะไรพวกนี้ครับก็จะมาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยถึงเนื่องเนื่องตอนนั้นที่เราได้ทำสื่อเนี่ยเราก็จะจะเอาทักษะในเรื่องของการเรียนเรื่องนิเทศศิลป์สมัยที่เราเรียนป.ตรีอ่ะเราเรียนออกแบบประยุกต์ศิลป์เนาะประยุกต์ศิลป์เนี่ยอันนี้กว้างๆก่อนคนเรียนประยุกต์ศิลป์ส่วนใหญ่คือเรียนเป็นเป็ด ทำได้ทุกอย่างอย่างละนิดอย่างละหน่อยพอเรียนจบไปแล้วค่อยไปค้นหาว่าตัวเองเหมาะสมกับอะไรแต่จนทุกวันนี้พี่ก็ยังไม่รู้เลยว่าพี่เหมาะสมกับอะไรเพราะว่าทำมาทุกอย่างก็พอออกแบบสื่อได้ละคราวนี้ก็ต้องย้ายมา ตอนนั้นมาที่เขาก็เปลี่ยนชื่อเนาะจากจากตปเป็นเป็นส่วน
อืม ตามไปเป็น
อ่าตาไปนะเป็นปปใช่ไหมอ่าก็คราวนี้ก็ต้องมาทำสแตมป์ละ
ปป
อืม
ซึ่งเราก็ ชื่นชมในการทำสแตมป์ของนักออกแบบสแตมป์รุ่นเก่าๆมานานแล้วอย่างพี่ตู่เนี่ยก็เห็นแกมานานแล้วฝีมือแกฉกาจฉกรรจ์อยู่แล้วก็นึกถึงก็นึกไม่ถึงเหมือนกันว่าวันหนึ่งจะได้มาเป็นลูกน้องแกนะครับก็ค่อนข้างจะดีใจนะครับที่ได้ทำงานในในงานที่ตัวเองเคยชื่นชอบเคยได้ทำงานร่วมกับหลายๆคนครับที่ที่เราที่เราชื่นชมครับผมก็ พอมาทำงานสแตมป์เนี่ยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่า เออเราเราก็พอทำได้นะไม่ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเก่งหรืออะไรนะแต่รู้สึกว่าเออเราก็พอทำได้นะสิ่งที่เราเรียนรู้มาในการทำงาน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเออมันมันสามารถปรับใช้ได้เยอะมากจริงๆครับผมเดี๋ยวลองพี่ฟัง
แล้วอันนี้หนูไอแนวคิดการทำงานของพวกพี่เป็นยังไงบ้าง เวลาแบบสร้างสแตมป์สักอันหนึ่งขึ้นมา
อืม อันนี้พี่ขออนุญาตตัวพี่ก่อนละกันอันนี้ความคิดของพี่นะ ในการทำงานสแตมป์สักสักสักดวงหนึ่งเนี่ย มันจะทำงานในของพี่จะแยกแยะเป็นสองแบบ หนึ่งในกรอบ ในในกรอบก็คือ ในกรอบความจำกัด ที่ที่ที่เราจำเป็นต้องเจอเช่นอ่าบางครั้งเราทำสแตมป์ที่เกี่ยวข้องกับ อ่าหน่วยงานอื่นๆที่เขา fix ในเรื่องของรูปภาพมาแล้วอย่างเงี้ยอ่าสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะสร้างความแตกต่างรูปภาพอันเนี้ย ให้ต่างจากของเดิมยังไง
อืม
ครับส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งคือที่เปิดให้แบบ อิสระเลยอ่าฮะอย่างถ้าสมมุติอิสระของพี่นี่ก็คือแบบว่า
มีแค่หัวข้อมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ใช่เช่นอ่างานที่เพิ่งผ่านไปเนาะเมื่อปีที่แล้วก็คืองานออกแบบชุดห้าสิบปีไทยฮังการีนะครับก็ฮะก็ก็คือเขาก็ให้เขาก็ให้เขาก็ให้ concept มากว้างๆว่าเอ้ยอยากให้เป็นภาพที่แบบว่าเชื่อมต่อกัน ระหว่างไทยกับฮังการี ผ่านผ่านจุดเชื่อมโยงเชื่อมจุดเชื่อมโยงจุดหนึ่งอ่าเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันจะต้องเป็นจุดเชื่อมโยงเนี่ย มันมันมีอะไรที่มันร่วมกันได้อย่างไทยเนี่ยมันมีแม่น้ำเจ้าพระยานะครับอย่างฮังการีเนี่ยอาจจะเป็นแม่น้ำดานูบอ่าเราสามารถเอาสองอันนี้มา merge กันได้ไหมอ่าโดยมี object หรือว่าวัตถุอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่ทำให้มันเกิดความสำคัญของภาพหรือเป็นจุดนำสายตาของภาพซึ่งโอเค เราก็ได้เราก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากสำนักพระราชวังก็ส่งภาพเรือสุพรรณหงส์นะครับที่แล่น ในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแล้วก็จากสถานทูตฮังการีนะครับก็ได้เป็นภาพ น่าจะเป็นครับใช่ครับน่าจะเป็นพระราชวังอะไรสักอย่างของของฮังการีครับแล้วเราก็เอามา merge กันได้พอดีหนึ่งก็จะทำให้อารมณ์ภาพเนี่ยมันมีความมันมีความเชื่อมโยงรวมถึงภาพเนี่ยมันเป็นภาพตอนคืน พอเวลาโดนไฟเนี่ยมันจะออกแนวสีทองครับเราก็เลยจะ เพิ่มเพิ่มความหรูหราของมันให้สักนิดนึงด้วยการทำ background ให้มันเป็นสีม่วงครับตามทฤษฎีของสีคู่ตรงข้ามสีม่วงกับสีทองก็จะแทนความหรูหรานะครับผมก็เลยเอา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 มา
ด้วย
merge กันได้ครับผมประมาณนี้และเดี๋ยวอันนี้ของพี่ฟางเนาะ
ไม่ฟัง
คอนเซปต์คอนเซปต์ว่าเราเราจะมีการทำงานยังไง
แนวคิด
แนวคิดการทำงานยังไง
แนวคิด ถ้าส่วนมากอ่ะมันจะเป็นหัวข้อ
ค่ะ
มีหัวข้อมาก่อนว่า ปีนี้จะทำอะไรอย่างชุดประจำก็ สื่อแห่งความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนของปีที่แล้วก็ปีก่อนนั้นก็ส่วนมากอ่ะปีนี้จะทำกุหลาบนะจะทำกุหลาบยังไงให้แตกต่างออกไป จะเป็นวาดหรือจะเป็น อ่า รีทัช
อืม
อ่าก็ เราก็ได้คอนเซ็ปต์ว่าปีปีเนี้ยอย่างปีเนี้ย
ค่ะ
คิดว่าเป็นเรื่องแห่งความรักหลากหลายมิติ
อืม
อืม
หลากหลายสีรุ้งอะไรนะ
ไอ้ไอ้นี่เปล่า
สมรสเท่าเทียมหรืออะไรพวกนั้นใช่ค่ะ
อ่าสมรสเท่าเทียมอ่า
แล้วก็เลยเอาสีรุ้งมาทำนี่วาด
อ่า
อ่าใช่ลงสี อะไรประมาณนี้แบบคิดยังไงให้มันดู เป็นสื่อของความรักความรักก็สดใส อ่าเอาสีอะไรมาเล่นได้มั่งทำยังไงถึงจะน่าสนใจอะไรประมาณนี้
อืม อืม
ก็คือเขามีมีโจทย์มาให้แล้วเราก็ไปคิดแต่แทนมาทีหลัง
ใช่ค่ะ บางทีก็คิดเองหรือไม่ก็มีทีมงานช่วยกันบางทีก็เนี่ยคุยคุยกันว่า
บางทีก็เป็นการโยนไอเดียกันในที่ประชุมอะครับว่าเอ้ยเราลองทำอย่างนี้กันบ้างไหมหรือว่านำเสนอในรูปแบบอื่นๆกันบ้างไหมเพื่อให้แบบว่าฉีกไปจากเดิมบ้างอะไรประมาณนี้ครับ
ก็คืออันนี้ก็คือต้องทำงานกันเป็นทีมด้วย
ครับ
ใช่ใช่
ส่วนใหญ่จะจะช่วยกันในเรื่องของการโยนไอเดียด้วยครับผมแล้วก็นำเสนอในเรื่องของการว่าเราจะนำเสนอสแตมป์ดวงนี้ในรูปแบบอะไรดีอ่าใช้แบบวาดมือไหมหรือ digital retouch ไหมหรือว่า digital paint ไหม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมันหลายๆอย่างเทคนิคมันเยอะ
อะไรประมาณนี้ครับ ครับมันจะมีเทคนิคเยอะ อ่าทุกวันนี้เทคนิคเยอะ อย่างสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราไปดูสแตมป์เนาะเราก็จะเห็นสแตมป์ที่วาดมือซะส่วนใหญ่ซึ่งนั่นแหละมัน
อืม
หลายๆคนเขาก็หลายๆนักสะสมหลายๆท่านเนาะ ท่านก็จะชอบอ่ารูปในรูปแบบของแบบนั้นมากกว่าอ่าอะไรประมาณนี้ครับ เราก็พยายามจะ ดีไซน์งานให้โดนใจคนทุกกลุ่ม แต่ก็พยายามเนาะเราเราก็พยายามไป
บางทีก็มันมันเป็นความชอบนะมัน
อืม
บางทีก็ คนนี้ชอบคนนี้ไม่ชอบเนี่ย
ความความสวยเป็นเรื่องปัจเจกอ่าอันนี้ความสวยเป็นเรื่องปัจเจกถ้าอันนี้ก็แล้วแต่
อย่างอันนี้ก็ปีใหม่
อ๋อ
สแตมป์ปีใหม่ อันนี้ก็จะเป็นกราฟิกค่ะเป็น illust
อืม
ว้าว
อ่า
เฮ้ยสวย
เป็นงานเป็นงานสไตล์
ก็เขาโยน
pop art ครับ
เขาโยน
เน้นความสดใส
อ่าบอกมาว่าต้องการที่จะเป็นแบบเฉลิมฉลอง แต่เราก็ไม่รู้ว่า อืมพลุหรือว่าอะไรดีก็เลย get idea ว่า อ่า เป็นการเฉลิมฉลองแต่ละภาพดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยออกมาเป็นแบบนี้
ครับเพราะว่า มันลงใน pattern สีดวงได้พอดีเลยก็เน้นเป็นสี่ภาคไปเลยครับ
อ่า
แล้วอันนี้งานที่พวกพี่ชอบที่สุดนี่มีไหมอะ
อ่ามีครับมีมีโดยโดยโดยส่วนตัวพี่ก็จะชอบอยู่ประมาณชุดสองชุดเท่านั้นแหละเพราะว่ามันเป็นงานพี่จะชอบงานในสไตล์แบบว่าเปิดกว้างพอสมควรนะครับก็ชุดแรกก็เคยก็ที่นำเสนอไปก็คือชุดอ่าห้าสิบปีความสัมพันธ์ไทยฮังการีที่ได้ดูไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็จะเป็นงานอีกชิ้นหนึ่งที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไร เป็นงานที่ลงมือทำ digital paint แบบว่าค่อนข้างจะจริงจังไปกับมันมากๆเลยก็คืองานสแตมป์ชุดอ่าอาเซียนสองห้าหกเจ็ดนะครับก็จะเป็นงาน digital paint นะครับสไตล์ digital paint เนาะ ของอาคารไปรษณีย์กลางบางรักนะครับครับซึ่งเป็นอาคาร ในสไตล์นีโอคลาสสิกที่ modern classic นะที่หาแทบไม่ได้ละในในประเทศไทยในปัจจุบันนะครับแล้วก็จะมีสถาปัตยมีประติมากรรมรูปครุฑนะครับอยู่ที่มุมเสาตรงนี้
ลักษณะเด่นของแต่ละที่
ของอาจารย์ศิลป์พิรศรีครับผม ครับก็จะชอบจะชอบงานสไตล์นี้ครับและอย่างหนึ่งคืออยากจะ ทดลองทำอะไรใหม่ๆด้วยครับนอกจากงาน retouch ซะมากกว่าครับผมถ้าถ้าเวลามันเอื้ออำนวยนะ <laughs> เวลาเอื้ออำนวยอ่ะอย่างพี่ฟังบ้างครับ
มีพี่ฟังชอบ ชอบงานวาดค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าชอบชอบวาดมาแต่ไหนแต่ไร อ่าถ้าถ้าทันถ้าอะไรก็ก็ทำ อ่า retouch ก็ได้บ้างค่ะแล้วก็อย่างอย่างงานเมื่อกี้ อันนี้อันนี้งานวาด
อ่านี่เป็นงานกุหลาบเหมือนกัน
อันนี้ก็แล้ว ก็ชอบงานแบบประมาณเปิดกว้างอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันนะ อ่า อันนี้เป็นอิลาสค่ะ
โอ้
อ่า อันนี้เป็นโพลีกอน เป็นแบบเป็นที่สามเหลี่ยม
อืม
ค่ะ อย่างว่าชอบแบบ อยากอยากจะเสริมความคิดอะไรของเราไปได้ด้วยบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าอย่างปีนี้ก็สัญลักษณ์ภาษามืออยากจะ
อืม
อ่า พูดถึงความสากลก็คือภาษามือ ก็เลยเอามาทำ
อ่า
อ่า นี่ก็สื่อถึงความรักเหมือนกัน ถ้ารูปนี้ทัดก็รูปพุ ไม่ได้เซฟ
โอ้สวย
ไม่ได้เซฟรูป
อันนี้ค่อนข้างทำยากพอสมควร
เป็นชีตมา ใช่ เพราะว่ามันเล่นสีค่อนข้างยากเนาะ
ใช่
อืม แล้วก็อย่างผลงานล่าสุดก็สแตมมีความได้ความร่วมมือจากเจ้าชายน้อย
นี่ครับ
โอ้
อ่าที่เป็นวรรณกรรมระดับโลกเลยครับผม
ได้ได้ไปร่วม ได้ไปร่วมทำกับเขา เราก็ทำเพ้นท์ อ่า ฉากเบื้องหลังไป แล้วก็ทำในดวงของไทย
อันนี้นี่ล่าสุดเลยไหมคะ
ล่าสุดเลยค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อก็จะเห็นว่าทางที่เราเดินเข้ามานะคะจากข้างหน้าพิพิธภัณฑ์ก็จะเห็นเป็น ซุ้มเจ้าชายน้อยเลย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
มันจะเป็นอีเวนท์ที่ค่อนข้างไปรษณีย์ไทยไปรษณีย์ไทยค่อนข้างจะภาคค่อนข้างภาคภูมิใจพอสมควรเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่เราได้ร่วมงานกับวรรณกรรมระดับโลกนะครับเป็นตัวละครที่หลายๆคนทั่วโลกรักนะฮะก็ก็เลยรู้สึกว่าเออมีมีความมีความภาคภูมิใจที่ได้ทำนะครับพี่ฟังเขาก็ทุ่มเต็มที่เลยนะครับผม
ใช่ค่ะ เพราะว่าชอบเหมือนกัน <chuckles>
มีถ้าพูดถึงถ้าพูดถึงเรื่องสแตมป์นี่เมื่อก่อนพ่อหนูก็ชอบสะสมสแตมป์เหมือนกันแบบว่า อ่าไปที่แบบว่าห้องทะเบียนนะคะแล้วก็ไปลอกสแตมป์ที่
อืมครับ
อืม
ของชาวบ้านชาวช่องอะไรอย่างนี้พี่ฟางมีประสบการณ์ด้านนี้ไหม
ผม
พี่ก็มีค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนอยู่อยู่กับน้า น้าชอบ น้าบอกว่าเออลอกสแตมป์ดิมันเหมือน แต่ก่อนเราก็ไม่รู้ว่า ทำไปทำไม แต่พอเห็นรูปเห็นอะไรแล้วแบบ เราเราก็ลอกสแตมป์เก่าเหมือนกันนี่แหละ เอามาเก็บ เออ มันสวยดีอ่ะ เออ ก็เลยชอบตั้งแต่นั้นเห็นรูปที่เป็นรูปวาดรูปถ่ายอะไรที่มาทำเป็นสแตมป์แล้วมัน เหมือนเก็บประวัติศาสตร์อ่ะ เพราะว่าครั้งครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งก็คือออกสแตมป์วาระหนึ่งขึ้นมาเหมือนเหมือนการบันทึกประวัติศาสตร์เหมือนกันนะ
มันก็เหมือนเป็นการแบบบันทึกความทรงจำช่วงนั้นไว้ด้วยว่าช่วงนั้นมีอะไรเด่นๆประมาณนี้
ใช่ใช่แบบวาระ อ่า อืมราชวงศ์มีการสมรส
อืม มันเหมือนกับอ่า
มีดอกไม้มีอืม
การบันทึกจดหมายเหตุ
อืมใช่
อ่าการบันทึกจดหมายเหตุสแตมป์ก็เหมือนกับอ่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนจดหมายเหตุอ่าเหมือนเหมือนงานจดหมายเหตุเล็กๆอ่าแต่ว่ามันมีภาพประกอบด้วยแค่นั้นเองฮะมันคือการบอกเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์แล้วก็
สมุดจด ไดอารี่ อืม
สิ่งที่ผ่านมาของเราเนาะ ส่วนใหญ่ครับผมประมาณนี้
อันนี้หนูเห็นแล้วว่าอ่าสแตมป์ที่ใช้แล้วเนี่ยมันจะมีตาประทับวันส่งด้วย
ใช่ค่ะ
อันนี้คือมันจะมันจะมีคุณค่ามากกว่าสแตมป์ที่แบบว่ายังไม่ได้ใช้แล้วเรามาเก็บไว้
สำหรับสำหรับพี่รู้สึกว่าต่างนะเหมือนกับการใช้งานจริงเหมือนการส่งต่อความ ความรู้สึกถึงการส่งจดหมายถึงการ แล้วก็มี รูปบางทีก็ เลือกสแตมป์ ถึงคนส่งอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ บางทีเราก็สมมุติว่าสมมุติว่าบางทีเราอาจจะส่งอยากจะส่งให้ญาติผู้ใหญ่อย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่าเราอาจจะเลือกแสตมป์รูปพระพุทธรูปอะไรเงี้ยหรือรูปอ่าอ่าในราชวงศ์อะไรอย่างเงี้ยมานะครับประมาณนี้เพื่อ
แล้วที่ ผู้ใหญ่เขาชอบ
ใช่ มันก็มันก็การแสดงมันคือการแสดง
ส่งให้เพื่อนก็กุ๊กกิ๊กหน่อย
ความรักความห่วงใยอีกวิธีหนึ่งอะครับผม ประมาณนี้ครับ
เห็นว่าถ้าเกิดว่ามันมีพวกแบบมีวันที่แปะไว้ด้วยอะไรอย่างนี้น่าสะสมกว่าอันที่แบบว่ายังไม่ได้ใช้ส่งอยู่
อือฮึ ครับอันนั้นก็จะเป็นการยืนยันหลักฐานว่าแสตมป์อันนั้นน่ะมันผ่านวันเวลามานานขนาดไหนแล้ว
อืม
โอ้
ครับผม
ก็ถือว่ามีคุณค่าทางจิตใจแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนย้ำเตือนความทรงจำไปด้วยว่าเฮ้ยเราผ่านรูปนี้มาแล้ว
ใช่ครับใช่
ใช
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่รับใช่
แล้วก็แล้วก็แบบว่าอีกอย่างหนึ่งที่หนูเพิ่งนึกขึ้นมาได้เมื่อกี้เลยคือถ้ามันมีวันที่แล้วแบบว่าสแตมป์มันมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแบบว่าที่พี่บอกว่ามีเทคโนโลยีใหม่ๆในการแบบทำสแตมป์อะไรอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะวันนี้รายการอาร์ตโชว์เราอยู่กันที่ The Peninsula Bangkok ค่ะ และในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาชมนิทรรศการ New Beginning The Spirit of สงกรานต์ในงานนี้ก็มีศิลปินเยอะแยะมากมายค่ะว่าแล้วเดี๋ยวเราไป เข้าไปดูกันไป เชิญชวนทุกท่านร่วมเปิดประสบการณ์ใหม่ผ่านงานศิลป์สุดประทับใจในนิทรรศการ New Beginnings The Spirit of สงกรานต์
วันนี้ สิ่งที่พิเศษที่สุด
Group
แล้วก็เฉพาะที่งานนี้เท่านั้นก็คือว่า
Art Exhibition ที่ได้มีพิธีเปิดไปเมื่อวันที่ หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ในขวดขวดนี้ครับ ในขวดขวดนี้คือเป็นดินของสถานที่
โดยมีศิลปินนำผลงานมาจัดแสดงและแขกรับเชิญมาร่วมเป็นเกียรติมากมายภายในงานค่ะ
ที่นี้ นะครับแล้วก็ เป็นดินแห่งความรัก
So as you know, soil and earth has stories, right? Depends where they are, depends on the journey, there's mark of time. And for this very specific and special occasion, the artist has using
ชื่อว่า Splash of Happiness ค่ะ
ก็สำหรับงานงานผมชุดนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ จูนนะคะ เจ พี เป็นอักษรค่ะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับสภาวะของใจที่มัน พี่มองว่ามันเป็นเรื่องของความว่าง
อันนี้นะคะเป็นภาพชื่อ Ivory Blossom ค่ะ
ผลงานชิ้นนี้นะครับ ชื่อผลงานว่า A Winter Offering
ภาพนี้ก็คือเป็นภาพของ ทางเดินพญาเสือโคร่ง
ค่ะสวัสดีค่ะพอดีเป็นตัวแทนของศิลปินนะคะ ชื่อคุณสลาวุฒิปาใจกิจ
เป็นภาพชื่อวิถีไทยนะครับอัดสีอะคริลิกครับผม
ชื่อภาพเป็นชื่อของคำว่าอวยพรค่ะ
ชื่อภาพภาพนี้นะครับ ชื่อเสียงเพรียกจากพงไพร
เราก็เขียนจากความรู้อะไรที่เรารู้สึกดีรู้สึกชอบ
งานนิทรรศการ New Beginning The Spirit of สงกรานต์นี้จัดแสดงตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมเดอะเพนินซูล่ากรุงเทพมหานคร ใครที่ชื่นชอบงานศิลปะงานนี้ห้ามพลาดนะคะ รายการ Artshows By Kurplus วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ตราไปรษณียากรสามเสนในค่ะ เราจะพาท่านผู้ชมไปร่วมพูดคุยและทำความรู้จักกับนักออกแบบแสตมป์
พอมาทำงานสแตมป์เนี่ยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่า เออเราเราก็พอทำได้นะไม่ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเก่งหรืออะไรนะแต่รู้สึกว่าเออเราก็พอทำได้นะสิ่งที่เราเรียนรู้มาในการทำงาน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเออมันมันสามารถปรับใช้ได้เยอะมากจริงๆครับผม
ส่วนมากอ่ะมันจะเป็นหัวข้อ มีหัวข้อมาก่อนว่า ปีนี้จะทำอะไรอย่างชุดประจำก็ สื่อแห่งความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ